วันนี้ป้ากวางจะพามาลงผักรอบแรกเด้อจ้ะเพื่อนๆ ที่สวีเดนเนาะค่ะเนาะ ลูกแรดิชแล้วก็พวกผักสลัดต่างๆ เนี่ย มันจะทนอากาศเย็นได้พอสมควรค่ะ เพราะอากาศตอนนี้มันยังไม่ร้อนมากจ้ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ป้ากวางก็ซื้อแบบที่เขาทำเป็นเบี้ยเรียบร้อยนะคะ เอามาปลูกก่อนจะได้กินไวๆ เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้ากวางจะพามาดูวิธีการปลูกผักง่ายๆ ของป้ากวางนะคะ ที่จะปลูกทุกปีจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนแรกก็เกลี่ยดินแบบนี้นะคะ จัดเตรียมดินเกลี่ยให้เรียบเสมอกัน เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มจ้ะเพื่อนๆ ป้ากวางจะทำการโรยเมล็ดสลัดให้มันเป็นเบี้ยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาโตมาป้ากวางถึงค่อยไปแยกเขาปลูกอีกทีหนึ่งจ้ะ อันนี้เขาจะอัดเม็ดมาเป็นแผงๆ จ้ะเพื่อนๆ จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะนะ แล้วเขาจะฝังเม็ดผัก เอาทิ้งระยะห่างไว้จ้ะ ป้ากวางก็มาฝังดินแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ฝังดินไว้ค่ะ จะมีไม่เยอะหรอกค่ะ ก็แผงหนึ่งก็มีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ป้ากวางก็ซื้อมาอยู่หลายซองเหมือนกันค่ะ ตอนแรกก็จะทำแค่เป็นเบี้ย ก็คือโรยๆ ให้มันเป็นเบี้ยจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่อยมาแยกเขาลงแปลงอีกทีหนึ่งจ้ะ อากาศช่วงนี้ก็คืออุณหภูมิมันยังไม่ค่อยได้จ้ะพี่น้องจ๋า มันยังเย็นๆ อยู่นะคะ ดินที่เหมาะสำหรับการปลูกผักที่สวีเดนก็ประมาณ 8 องศาหรือว่า 10 องศาถึงจะเอาผักลงดินได้จ้ะ ตอนนี้ก็เพาะสลัด เพราะว่าสลัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลูกได้อากาศหนาวจ้ะ อากาศเย็นๆ นิดนึง สลัดมันจะงอก หอมมันจะงอกแบบนี้ค่ะ เนี่ยป้ากวางก็จะทำการโรยแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ พอเขาโตได้ที่เนาะค่ะเนาะ เราก็จะมาทำการแยกอีกทีหนึ่งจ้ะ โรยแบบนี้เลย ไม่ยากจ้ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วก็ใช้ดินปลูกโรยโรยโรยทับอีกทีหนึ่งนะคะ ทับให้กลบเมล็ดพันธุ์จ้ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำทุกวันนะคะที่นี่ จนกว่าเมล็ดพันธุ์จะงอกจ้ะ แล้วก็มาลงปลูกด้วยเบี้ยกันเลยนะคะ เบี้ยที่เขาเพาะขายในร้าน ป้ากวางก็ซื้อมาน้อยหนึ่งจ้ะ เพื่อที่จะได้กินเนาะจ้ะเนาะ ได้กินไวๆ จักหน่อยค่ะ รอไอ้พวกเมล็ดที่ฝังดินอยู่นะคะ ได้กินเป็นระยะระยะ นู่นลุงทอมมี่อยู่ข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วป้ากวางก็จะมาไถที่นะคะ แปลงตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของป้ากวางนะคะ พื้นที่ของลุงปลูกผักก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นของป้ากวาง ป้ากวางก็ต้องทำเองหมดทุกอย่างนะคะ และป้ากวางชอบด้วยค่ะ มันสนุกมากเลยจ้ะพี่น้อง ใช้รถไถนาน้อยนะจ๊ะเนาะ ไถพรวนให้ดินมันซุยไหมล่ะจ้ะ เสร็จแล้วก็มาทำเป็นแปลงผักจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า กินแซ่บๆ ต่างแดนกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนเด้อจ้าเด้อ ป้ากวางคนมาบกาดกิ่ง อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาจ้าพี่น้อง วันนี้ป้ากวางจะมากินข้าวเหนียวกับซุปมะเขือจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ ซุปมะเขือแล้วก็แคบหมูจ้ะพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ กรอบๆ วันนี้เนาะ เพิ่งแล้วงานสวนจ้ะพี่น้อง ยังใส่เสื้อเซฟตี้อยู่เลยจ้ะนี่ เสื้อเซฟตี้ของคนฝรั่งเขาดีคือกันจ้ะพี่น้อง ใส่ดีจ้ะ มากินแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มา ไม่ได้กินนานจ้ะ ซุปมะเขือจ้ะพี่น้อง เป็นมะเขือลายกบจ้ะ ใส่พริกหลายๆ ชอบกินรสจัดจ้ะพี่น้อง ใส่พริกแล้วก็ใส่ข้าวเบียร์จ้ะ นี่แซ่บๆ มาเด้อ ผักวันนี้มีหลายอย่างจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ไทยจ้ะ หน่อไม้ฝรั่ง นี่ลวกนะจ๊ะเนี่ย ผักกาด กวางตุ้งฮ่องเต้ ขึ้นฉ่ายต่างประเทศจ้ะพี่น้อง เนี่ย อร่อยนะ หอม กรอบ นัวปลาร้าจ้ะ หอมหอมข้าวคั่ว แซ่บแซ่บ ชอบกินผักหลายๆ พี่น้องจ๋า เริ่มทยอยปลูกผักแล้วพี่น้อง อาทิตย์นี้แดดดีดีจ้ะ มะเขืออ่อนๆ ทางเมืองไทยก็เสร็จจากสงกรานต์ก็ลุยงานต่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะไม่มีเทศกาลหยุดยาวๆ แล้วเนาะจ้ะเนาะ สวีเดนนี่ก็ไม่มีแล้วค่ะ ทำงานตลอดจ้ะ ไม่มีเทศกาลหยุดยาวแล้วพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ